เอาแล้วครับ <laughs> จานชูเล่นจานเสียบอยแล้วครับนี่ ไม่ต้องดันหรอก <laughs> โอ้ยยับ โอ้ไม่ทันช็อตเด็ดครับเมื่อกี้ <laughs> จานชูบอกว่าถ้าขึ้นไม่ไหวนี่แถมอีกหนึ่งบุ้งกีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดี FC ของทีมงานโท1ครับสวัสดี FC รถดำรถแมคโคร ทุกคนทุกท่านครับ อยู่กับผมครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆได้แล้วครับ4 โมงเย็น แวะมาเยี่ยมเยียนทีมงานโท1นะครับ ตอนนี้ก็ได้ วิ่งงานปากบ่อครับพี่น้อง ขุดตรงนี้ก็นี่ครับเทตรงนั้นครับนี่ โอ้ที่เทนี่ไกลมากครับ โอ้ อาจารย์ทอทงนี่ขับสอง วันนี้ขับรถสองคันคนเดียวครับโอ้ แน่นอนครับ สำหรับเจ้าส้มลายก็ทำงานกันทั้งวันครับนิ่มๆเลยครับพี่น้อง เจ้าฮิตาชิ200ครับ หรือชื่อที่ ใครๆก็รู้จักครับน้องส้มลาย มีโดเรมอนอีกไหม โอ้เสียบอยตูดระเบิดแล้วเนี่ย เสียบอยนี่ได้กี่เที่ยวแล้วนี่50-60 เที่ยวแล้วมั้งนี่นะ น้องมะนาวซิ่งครับ เสียบอย6 ล้อซิ่ง ฮะ โอ้60แล้วบ่
เอาแต่วันละ60 เที่ยวพอ
ยา แจ๋ว
อีก9 เที่ยวจอดแล้ว
โอ้ อยากกินลูกชิ้นดิ
ฮะ
อยากกินลูกชิ้นดิ
กินเนี่ยผมก็อยากกินเหมือนกันแหละ
<laughs> เอ๊ะ รายการนะเสียบอยอะ <laughs> รายการอีหลีครับ เผลอไม่ได้ครับหาย <laughs> อันนี้จะลงอีกชั้นหนึ่งบ่ ลงอีกชั้นหนึ่งบ่
ครับ นู่นน่ะชั้นนึงอ่ะเพราะความลึกมันอ่ะ
อ๋อถ้าฝั่งนู้นมานะโอ้
อันนี้ยังไม่ได้ระดับมันเลยเนี่ย
บ่
ลงอีกเป็น50
เมตร50เสี่ยบอยบอกว่าลงจากตรงนี้ครับเนี่ยลงจากพื้นเนี่ยอีกเมตร50ครับ <laughs> เอ๊ะ โอ้ <laughs> โอ้รายการดิเสี่ยบอยเลย ตูดระเบิดครับเสี่ยบอย ตอนนี้ก็โททง เปลี่ยนรถแล้วครับ โททงวันนี้ควบ2คันครับ ควบของรถของอาจารย์ต้อม เสี่ยต้อมครับ แล้วก็ ครับเย้ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูเสี่ยบอยทีนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณ พี่น้องครับที่เข้ามารับชมติดตาม ให้กับทางช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยายครับ ขยายข้างออกมาอีกครับ เนี่ย เออ เออ เออโอ้ เดี๋ยวทักทายปลาเราหน่อย สวัสดีปลาเราครับ เนี่ย ทำหน้าที่อะไรครับวันนี้ เจกตัวสีพุยเลยเนาะ <laughs> วันนี้รถไถก็ขับด้วยอาจารย์ต้อมครับ โอ้ เร่งเลย โอ้ อาจารย์ต้อมนี่ชนแหลกครับพี่น้อง เป็นงานปากบอครับ ขุดตรงนี้ก็มาเทตรงนี้เลยครับนี่ ตอนนี้ก็งานก็น่าจะได้รักสักประมาณ 80% แล้วครับ ยา อัดเต็มกล่องครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผนังกั้นน้ำครับ ถอยมาแล้วครับน้องมะนาวเสียบอย เสียบอยหกล้อซิ่งครับ หรือฉายาที่ใครๆก็รู้จักครับเสียบอยร้อยเมียเย้ <laughs> แจ๋ว โอ้เสียบอยตูดระเบิดครับ <laughs> ตอนนี้อาจารย์ชูก็เริ่ม ไล่ระดับไปแล้วครับน้ำก็ออกครับนี่โอ้โหน้ำออกสวยมากครับใสเลย เนี่ยครับระดับที่จะได้ก็เนี่ยตรงน้ำนี่แหละ ไป ก็น่าจะต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ อากาศก็ร้อนครับสงสารเสียบอยเลยครับ หน้าดำหมดแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ยยับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำบรรยากาศของการทำงานของทีมงานโท1มาฝาก FC ครับ ฝากพี่น้องชาวรถดั้มรถแมคโครทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณที่เข้ามารับ ชมครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ กด Subscribe กดติดตามกด แชร์กดไลค์ให้ทางช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ